รีโว่ยกสูงตัว Prerunner รุ่น High ตัวท็อปสุดของ Smart Cab คันนี้รถมีของจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีรถดีๆมานำเสนอนะครับผมสำหรับคันนี้นะผมจะเป็น TOYOTA Hilux Revo นะครับผมคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะและที่สำคัญเป็นตัว High High Prerunner High นี่ก็คือตัวท็อปสุดนะครับผมตัว Mid นะก็คือตัวกลางนะตัวนี้ก็เป็นเบาะ ไฟฟ้าด้านหน้านะผมฝั่งคนขับพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้นะอ่าแล้วก็คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผมต้อง อ่าบอกไปก่อนว่าคันนี้รถมาสวยจริงรถมือเดียวป้ายแดง นะครับอ่ากระจังหน้าเขานะครับผมตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัดสีดำเงานะ รถมาสวยนะครับผมคันนี้ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้แล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนี่รถคันนี้อย่างสวยนะกุญแจผมมีมาให้สองดอกนะครับผมตัวไฮ อ่าก็จะเป็นระบบ push start นะครับผมก็รถคันนี้ออปชั่นจัดเต็มภายในสวยหรู นะครับผมสำหรับล้อแม็กเขานะครับผมอ่า ล้อแม็กเขาจะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เลย สวยงามนะครับผมดำหน้าเงานะ นี่ลูกค้าคนไหนเอาไปก็ขับ ได้แบบหล่อๆเลยนะผมล้อแม็กเดิมอลลอย นะอ่าตัวยกสูงนะผมจะเป็นซุ้มล้อที่ค่อนข้างโป่งใหญ่นะอ่ะแล้วก็ตรงหูกระจกเขานะครับผม นี่จะเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะอ่ะตัวไฮ สวยงามมากนะครับผม นี่อ่ะมาใกล้ๆเลยครับตากล้องเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นกุด ปุ่มกดแล้วนะครับผมเหมือนรถเก๋งที่ว่ารุ่นท็อปๆแล้วนะแล้วกดตรงนี้นะถ้าเกิดกุญแจอยู่ใกล้กดตรงนี้ก็เปิดได้เลยนะผมไม่ต้องกดรีโมทนะ อ่ะโอเคมาต่อด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลย Prerunner นะครับสวยงามเอาเรื่องนะครับผมด้านท้ายก็มีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยไฟเบรกจุดที่สามนะครับผม เซ็นเซอร์อีกสี่ตัวมีทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์นะครับผมก็คือเวลาถอยไม่ต้องกลัวโดนชน อะไรเลยนะครับผมไฟท้ายเป็นเลขสามนะครับผมเลขสามแบบนี้แล้วนะตัวรุ่น High จะไฟท้ายจะเป็นเลขสามสวยงามขับกลางขอกลางคืนนี่คือใครขับตามหลังเราก็คือด้านท้ายบ้านท้ายสวยแน่นอนนะครับผมคันนี้ รีโว่นะครับผมผมชอบอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปๆนะไฟท้ายเขาจะเป็นเลขสามคือขับ ขับตามตามรถคันหลังตอนกลางคืนนะผมสวยงามมากนะ อ่ะโอเคสำหรับคันนี้นะผมก็ได้รถปีใหม่ไม่น้อยไม่เพียง สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะ ก็ภายนอกก็คือสวยงามมากเลยนะผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในว่าออปชั่นเขาจัดเต็มแค่ไหนแล้วให้อะไรมาบ้างตามผมมาเลยครับ นี่นะครับผมโอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะครับผมก็เหมือนที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมเป็นระบบ push start แอร์ออโต้ นะครับผมอ่าพวงมาลัย multifunction นะ หน้าจอ touch screen แอร์แบ็ก สามลูกนะครับผมพวงมาลัยใต้หัวเข่าข้างคนขับนะครับผมเป็นเกียร์หก speed มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะอ่ะผมให้ดูอ่าอย่าให้ตากล้องแผ่นดูนะครับ ปรับได้แปด แปดทิศทางนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนี่ จะปรับให้ขึ้นอ่ะช่วงนี้จะขึ้นนะครับผมช่วงต้นขาตรงนี้จะขึ้นอ่ะปรับให้ลงให้ลงตัวนี้ก็จะลงนะครับผมอ่ะเดินหน้าถอยหลังแบบนี้เลยนะครับผม นี่ อ่าอยากได้ขับไกลแบบอ่าเบาะใกล้ๆหน่อยหรือว่าจะปรับเอนข้างหลังนะครับผมนี่ ตรงนี้นี่ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเบาะเบาะก็เป็นเบาะหนัง เดิมโรงงานนะครับผม แล้วที่สำคัญนะผมคันนี้เลขไมล์สามหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะผม อ่า แล้วก็มีวัด boost สามสิบห้า ปอนด์มาให้แล้วเรียบร้อย Defi อีกหกตัวนะครับผม รถก็สวยงามมากนะต้องให้ดูตรงนี้มีช่องแอร์ด้วยนะครับผมนี่อ่ะ ถ้าตัวเป็นตัวท็อปนะครับผมตัว high นะต้องมีช่องแอร์นะครับผมมีมันจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ตัว E นะครับ E ตัว E นี่จะมีช่องแอร์เวลาเดินทางไกลเอาน้ำแช่ในตรงนี้คือเย็นเลยนะผมไม่ต้อง ไม่ต้องพกกระติกน้ำแข็งนะก็คือใส่ตรงนี้ได้เลย อ่ะแล้วจะหาว่าผมขี้โม้นะครับผมนี่ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนี่ลำดับที่หนึ่งนะ อ่าลำดับที่หนึ่งนะครับผมนี่ รถสวยๆนะครับผมหาลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถยกสูง Smart Cab ตัวตัวท็อปสุดของ Smart Cab นะครับผมเป็นตัว Prerunner นะครับผมคันนี้เลย ก็ออปชั่นมีเยอะมากเลยนะผมถ้าลูกค้าคนไหนที่อยากได้อยากขับอยากลองนะผมเข้ามาหาผมที่เต็นท์ได้เลยนะแล้วก็ที่สำคัญปุ่ม Eco Mode Power Mode อย่างนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยอยากได้รอบเร็วกดเลยครับจิ้มเลยครับ Power Mode โอ้โห อัตราการเร่งแรงมาก นะครับผมโอเค สำหรับภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องโอเคครับเรามาถึงห้องเครื่องกันแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผมคันนี้ก็คือห้องเครื่องสวยเดิมโรงงานทุกจุดเบรก เอ บี เอส มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่ารถเพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับผมรถยังเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมคานหน้าไม่เคยขยับแก้มข้างไม่เคยแกะนะครับผมอ่าห้องเครื่องต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ ห้องเครื่องเขานะครับผมต้องเดิมเดิมเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับผมอัตราการกินน้ำมันก็ไม่เปลืองนะครับผมมันจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะ ห้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า TOYOTA Hilux Revo สอง จุดสี่ Prerunner เกียร์ธรรมดา รุ่น High นะผมปี ยี่สิบ จดใช้งาน ยี่สิบเอ็ด คันนี้นะผมผมบอกไว้ก่อนว่าฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะผมผ่อนเริ่มต้นนะสำหรับคันนี้ผมขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้นะผมเหมือนเดิมเลยนะผมหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปี สอง warranty เครื่องเกียร์ สาม ปีค่าจัดค่าโอน สี่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ห้า ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ